เนี่ยโหผมรู้สึกว่ากระแสตอบรับในการเอาแค่แชร์ข้อความนั้นน่ะเยอะมากจริงๆพี่
ใช่ครับแล้วผมคิดว่า ถ้าใครสังเกตที่ดีฮะตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วจนถึงตอนนี้ ผมว่าคนดูหลายคนได้มีโอกาสย้อนรำลึกถึงช่วงเวลาที่สวยงามของยุค 90 ที่ตอนนั้นในหนังฮ่องกงนี่ ถ้าเราโยงกับคำพูดเก๋ๆในปัจจุบันก็คือซอฟต์พาวเวอร์มันคือซอฟต์พาวเวอร์จริงๆฮะ คือหนังฮ่องกงในยุคนั้นจำได้ว่าทุกคนเนี่ยมองว่าฮ่องกงเนี่ยคือฮอลลีวูดลำดับที่2แล้วก็ทุกอย่างที่เป็นฮ่องกงไม่ว่าจะเป็นดาราหรืออะไรเงี้ยก็เป็นที่โปรดปรานนะฮะผมเลยคิดว่า
ครับ
ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมีหนังของหว่องคาไวแล้วก็เกือบทุกเรื่องก็อยู่ในยุคเวลานั้นนะแล้วเรื่องนี้ก็มาเติมเต็ม
นั้น ครับ
ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสที่เราจะได้ย้อนรำลึกอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะครับผม ครับคุณปีเตอร์มาแล้วก็ขอเชิญเลยครับผม
โอเคขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณ Peter Chan ครับ
新年顺利，一帆风顺，
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณปีเตอร์เชิญตรงกลางเลยครับ
事事如意，如意吉祥，
เชื่อว่าวันนี้เดี๋ยวน่าจะมีคำถามจากท่านผู้ชมหลายคนนะครับ
万事胜意。
เป็นยังไงบ้างครับพอได้กลับมาดูเรื่องนี้ผลงานของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ในจอใหญ่ๆแบบนี้ครับคุณปีเตอร์พอเวลามันผ่านไปความรู้สึกมันเหมือนเดิมไหมครับหรือว่ามันเปลี่ยนไปจากเดิมยังไงบ้าง
ก็เปลี่ยนไปทุกทีนะเพราะมันเวลานานแล้ว20 กว่าปี แล้วก็หนังเรื่องนี้ก็ดูหลายครั้งทีเดียว แล้วก็ทุก 3-4 ปี 4-5 ปีก็ดูครั้ง มีโอกาสดูครั้งหนึ่งแต่คราวก่อนก็ 5-6 ปีแล้ว
ครับ
แล้วก็ ความรู้สึกก็ทุกทีก็หาปัญหาอยู่บ้างฮะเพราะว่า 5-6 ปีก่อนเคยทำ restoration ครั้งหนึ่งนะ
ครับ
เพื่อเทศกาลเวนิสแล้วทำ restoration ก็เคยคิดว่าจะมีอะไรจะแก้ไหม แล้วสุดท้ายก็ ตัดสินใจว่าจะไม่แก้ดีกว่าเพราะว่าแก้แล้วมันก็ไม่เป็น ความหนัง original ที่ตอนผมทำตอน 25 ปีก่อนก็ควรจะเหลือไว้ให้ ถึงมีผิดมีถูกมันก็เป็น มัน represent สมัยนั้นฮะที่ผมทำหนัง ก็ ความรู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะทุกครั้งดู
ซึ่งพอดูล่าสุดรอบนี้ก็ยังมีความรู้สึกว่าอยากจะมีอะไรกลับไปแก้ไหมครับหรือว่าก็ไม่ละ
แก้คงไม่แก้แน่นอนนะแต่มีจุดหนึ่งที่เป็นจุดที่
ฮะ
เรา ไม่พอใจที่สุดคือว่า ตอนนั้นอายุยังน้อยและยัง ตัดสินใจยังไม่ค่อยถูกต้องคือบทซีนนี้ทุกครั้งดูซีนนั้นจะไม่สบายใจมากคือซีนที่หลีหมิงลงจากรถไปขอลายเซ็นของ
เติ้งลี่จืนครับ
ตึงลี่จุน เพราะว่าตอนนั้นเวลาถ่ายเนี่ย คือ casting ก็หามา คือนักแสดงคนหนึ่งที่เหมือนตึงลี่จุนมาก แล้วตอนนั้นอายุยังน้อยก็รู้สึกเหมือนอย่างนี้ก็ควรจะถ่ายให้เห็นชัดหน่อย เพราะมันเหมือนกับเป็นความสนับสนุนกับทีมงานที่ทำงานดีนะ แต่จริงๆมันไม่ควรนะเพราะว่า ทำให้หนังมัน ก็กลายเป็นหนังไปเลย
อืมอืม
เพราะใครก็รู้ว่านั่นไม่มีทางเป็นเติ้งลี่จวินก็ควรจะถ่ายแบบโดยที่ไม่ค่อยเห็นหน้าชัด
ไม่ใช่
แต่เพราะว่าตัวที่มาแสดงนี่เหมือนเลยถ่ายมากเกินไปเห็นหน้าเต็มๆชัดเกินไปอันนั้นเป็นจุดที่ผม
ครับ
ไม่ชอบที่สุดนะ
ฮะ
<laughs> ทุกที วันหลังดูทุกครั้งก็ไม่ชอบจุดนั้นที่สุดนะ
ครับผมพอพูดถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ครับแน่นอนก็ต้องพูดถึงเพลงของเติ้งลี่จวินนะถึงขั้นเอามาเป็นชื่อไทยด้วยคือเถียนมีมี่ถามคุณปีเตอร์อย่างนี้ก่อนดีกว่าครับว่าที่มาของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเริ่มมาจากตรงไหนก่อนครับเริ่มมาจากการที่เรามีเส้นเรื่องของตัวละครพระเอกนางเอกหรือว่ามันเริ่มมาจากแรงบันดาลใจจากเติ้งลี่จวินก่อน
ไม่เลยฮะตอนแรกไม่มีเติ้งลี่จวินแล้วตอนแรกจะ คือเริ่มต้นไอ้ซีนที่รถไฟ
ครับ
ต้นกับจบนั้นนะอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของหนัง
อืม
แต่ตอนแรกก็ไม่ได้นึกว่าชัวร์เปล่าจะถ่ายหนังเกี่ยวกับจีนแผ่นดินใหญ่อีกสองคนมาฮ่องกงแต่ก็คิดว่าถ่ายหนังเกี่ยวกับความรักคือ ในสมองนะคิดอยู่หนัง dark กว่านี้มากมากมากเลย คิดอยู่คือเป็น Midnight Cowboy
อืม
แล้วก็ซึ่งที่เป็นหนังเป็นผู้ชายสองคน แต่ว่าเราก็อยากทำให้หนังแบบ ใน grassroots หรือว่าใน สังคมที่แบบ คนที่อยู่ ต่ำที่สุดในสังคม คือปัญหาของเขาแล้วก็อยากถ่ายเป็นหนัง love story แต่ว่า love story ที่ มีประเด็นหลายอย่างที่มันอาจจะ dark หน่อย อาจจะไม่ใช่ว่าเป็นหนังที่ sweet เหมือนหนังเรื่องนี้ไม่ใช่เถียนมี่มี่นะหนังเรื่องนี้ชื่อเถียนมี่มี่ก็มันก็มีความเหมือนกับเป็น opposite ของความจริง คือตอนแรกจะทำหนังแบบนั้นแล้วก็อยากทำหนังเรื่องนึงเกี่ยวกับสองคนที่เขาเจอกันแต่แรกแต่ก็ไม่รู้ว่าเคยเจอกันมาก่อน อันนั้นแหละเป็นจุดเริ่มต้นของหนังแล้วเสร็จแล้วก็ค่อยๆเริ่มหาได้หลีหมิงเล่นเพราะแล้วก็เล่นเป็นตัวมาจากเมืองจีนแผ่นดินใหญ่ก็ทุกอย่างมันก็เข้า story กลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วค่อยๆแก้ทีละอย่างแล้วตอนเขียนบทอยู่ ตอนเขียนครึ่งกลางๆแล้วก็ยังเขียนไม่หมดแล้วเติ้งลี่จวินก็เสีย แล้วก็ ถ้าเรื่องเนื้อเรื่องเกี่ยวกับคนมาจากจีนแผ่นดินใหญ่สองคนในยุคนั้นเติ้งลี่จวินก็เหมือนกับจอห์นเลนนอนฮะเหมือนจอห์นเลนนอนของโลกฮะแล้วก็รู้สึกว่าอันนั้นเป็น tool ที่ มีผลประโยชน์ที่สุดสำหรับดราม่าก็เลยกลายเป็นเติ้งลี่จวินแล้วก็กลายเป็นชื่อหนังเถียนมีมี่
มีคำถามขอแทรกนิดนึงครับว่า
ถึงเป็นหนัง คือเราจะยึดมั่นในบทของเราไม่ได้เราต้องพยายามที่จะเปลี่ยนบทตลอดเวลาเพื่อที่ให้ตัวแสดงเขา แสดงได้ดีที่สุด แล้ว วิธีของผมคือทำให้ เนื้อเรื่องหรือว่า character เหมือนกับตัวแสดง ที่สุดเท่าที่ได้ หรือว่าเหมือนกับประสบการณ์ของเขาเขาจะได้ Play it with their hearts คือเวลาเขาเล่นเขาจะมีความจริงอยู่ ทุกเรื่องผมทำอย่างนี้ทุกเรื่องฮะแล้วก็สุดท้ายเรื่องที่เพิ่งเสร็จเนี่ยที่ลีฟเนี่ยฮะที่เพิ่งฉายปีก่อนเนี่ย เรื่องนั้นเป็น ไปที่ maximum เลยเพราะว่าทั้งหมดตัวแสดงนอกจาก 3-4 คนนะกงลีขวางโป เป็น คนที่ไม่เคยแสดงหนังเลยเป็นนักกีฬาทั้งหมด แล้วสุดท้ายออกมาเนี่ยเขาแสดงดีมากมากดีจนถึงขั้นที่ว่า เรากลัวว่าเวลานักแสดงจริงๆเข้ามาอย่างกงลี่พวกนี้เข้ามา จะ match ยังไงเพราะจะ match ไม่ได้เพราะของจริงยังไงมันต้องดีกว่าแสดงอยู่แล้ว คือ สำคัญที่สุดคือเราเอา ประสบการณ์ชีวิตของเขาใส่เข้าไปในบทอันนี้สำคัญมากและอยากพูด ยก example หนึ่งนะฮะอาจจะทุกคนเคยดูแล้ว พูดหนังของคนอื่นไม่ค่อยดีแต่ว่าเพราะว่าเพิ่งมา quarantine 10 กว่าวัน 10 กว่าวันก็ดูหนังไทยเยอะมาก แล้วก็ดูละครสองอันนะดูไปอันหนึ่งชอบมากเลยฮอร์โมน แล้วก็รู้สึกว่าแสดงดีมากมากนะแล้วดูฮอร์โมนเสร็จแล้วไปดูอีกอันหนึ่ง ชื่ออังกฤษนะเพราะไทยอ่านไม่เป็นที่ In Family We Trust
อ๋อ
อืมเลือดข้นคนจาง
ก็พ่วงกับเหมือนกัน
เลือดข้นคนจาง
เลือดข้นคนจาง
ฮะพ่วงกับเหมือนกันแต่ว่าดูแสดง
ฮะ
รู้สึกจะเทียบฮอร์โมนไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าอันนั้นเพราะว่าบทหรือว่าเพราะว่าอะไรนะฮะขนาดตัวแสดงที่ในฮอร์โมนมีนะมาถึงในเรื่องนี้ก็สู้ฮอร์โมนไม่ได้ แล้วก็ได้ฟังเพื่อนบอกว่าฮอร์โมนรู้สึกจะคุยกับนักแสดงมาก คืออันนี้ผมว่าเป็น สำคัญที่สุดในการที่จะ ทำให้นักแสดงออกมาเนี่ยจะดีกว่าหนังเรื่องอื่นของเขา อันนี้เราว่าสำคัญที่สุดเพราะว่าจริงๆบทเนี่ยมันไม่สำคัญหรอกสำคัญที่สุดคือแสดง เพราะเราไม่ได้เขียนนิยายเราทำหนัง สุดท้ายมันต้องออกมาเป็นภาพมันถึงเป็น ไอ้ creation ของเราไม่ใช่เป็นนิยายคือ ผู้กำกับใหม่ๆอาจจะเขียนบทเสร็จแล้วก็ทุกอย่างเปลี่ยนไม่ได้พอเปลี่ยนแล้วอาจจะเขาไม่รู้จะแก้ยังไง แต่ว่าเวลาเราทำหนังมากขึ้นแล้วนะมีประสบการณ์แล้วก็ relax หน่อย ก็ let go เดี๋ยวนี้ลูกสาวชอบพูด go with the flow คือแล้วแต่เขาจะเอายังไงแล้วกลับมาเราค่อยถ่ายเยอะหน่อยแล้วกลับมาค่อยตัดแล้วค่อยๆไปแก้สุดท้ายเนี่ยเราจะหาหนังของที่เราอยากทำได้แน่นอนถึงถ่ายไปอาจจะ direction เพี้ยนไปแล้วแต่สุดท้ายกลับมาเนี่ยเราจะหาหนังของเราได้แน่นอนไม่ต้องยึดมั่นในความว่าตอนแรกคิดว่าจะทำอะไรเพราะว่ามันไม่สำคัญ
คลาสเลย
ขออนุญาตพาคุณปีเตอร์
มามันไม่ได้อยู่กับตัว creator ผู้กำกับหรือว่านักเขียนแค่นั้น มันอยู่กับหลายอย่าง คือดูหนังเรื่องนี้ทุกคนมาในสภาพที่ดีที่สุด ที่ เกือบจะในชีวิตเลยทุกคนแบบเวลามานี่ดีที่สุด แล้วก็อย่างเรื่องแก้บทเนี่ยทำให้เขาเป็นคนมาจากกวางเจาเนี่ยมัน ทำให้ดราม่าดีขึ้นเยอะเลย ดีกว่าถ้ามาจากเหนือทั้งสองคน คือหลายอย่างมันเป็นความบังเอิญครับ